อาจจะไม่ทำเพราะว่าลูกบ้านบางท่านก็ไม่ให้เราทำ
ก็อาจจะเป็นเวลาพักผ่อนเขา
แต่ไม่ได้ว่าที่นี่นะ เคยใช่ไหมที่เราไปสกัดที่โครงการอื่น วันอาทิตย์เขาออกกะมาเขาจะนอนก็ อะไร ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยว
ผมอยากจะ
บันทึกไว้หน่อยก็ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวให้
ทำซอยนี้ก่อน
อ่ะ
ซอยย่อยก่อนแล้วก็เมนใหญ่ก่อน
อย่างนี้ได้ถ่ายมาปะ
ไอ้จริงๆ
จะได้ถ่าย
ถ่ายพี่ถ่ายเป็นสิบเลย
แล้วเนื้องานเนี่ยผมขอถามกลับไปในเรื่องของระบบการทำงานที่คุณนุชบอกว่าไปแทรกแซงอะไรนะ
ครับ
ถ่ายไล่ทีละฝาเป็นสิบฝาเลยทั้งซอยหนึ่งอ่ะ
ช่างนิวัฒน์เนี่ยเข้ามาสำรวจและทีนี้ไอ้เรื่องการมาสำรวจเนื้องานเนี่ยเท่าที่ผมฟังจากคุณมาเนี่ยคุณเหมือนกับคุณยังไม่รู้เลยว่าเนื้องานมีอะไรเท่าไหร่ ผมไม่รู้ว่าระบบของการทำงานของคุณ
คืออย่างนี้ครับ
ประสานงานกันยังไง
คืออย่างนี้ครับนิวัฒน์เนี่ยเขาเป็นคนที่ผมเข้าใจว่าจะจ้าง
อ่า
ครับจริงๆก็มีหลายเจ้า
ครับ
จะประมูลจะอะไรก็แล้วแต่แต่เขาเคยมีผลงานกับผมที่โครงการอื่นอยู่
ครับ แล้วทีนี้เอาโอเคคุณกำลังจะบอก
คือรับ แป๊บนึงฮะอนุญาตตอบให้หมดก็คือ
ครับ
ผมให้เขามาประเมิน
อืม
เบื้องต้น
ครับ
นะครับปริมาณงานที่ได้ผมถึงอันนี้พี่อยู่ในมือพี่นี่แล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
พี่โอเคกับจุดนี้ไหมนี่ไงที่วันนี้จะมา
อืม ผมถึงได้ปฏิเสธภาคเศษคุณไกลๆไงที่รับโทรศัพท์เมื่อวันซืนน่ะเพราะว่าจริงๆผมต้องมีเนื้องานอยู่แล้ว
เสร็จ ก็คือ ก็ไม่เป็นไรครับถ้า
อ่าใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับ
ที่คุณบอกว่าจะพาไปเดินดู
คืออย่างนี้มันเหมือนตรวจบ้านนะพี่
อ่า
มันเหมือนตรวจบ้านถ้าเกิด สมมุติว่าผมเดินเข้าไปตรวจแล้วผมก็ออกมาผมมีบันทึกรายการไว้
ครับ ครับ
ตัวผมเองนะ
อ่าฮะ
แล้วสมมุติว่ามียาพิเศษนะ
อืม
ไม่ได้พูดนี้นะให้ผมลืมแล้วผมตรวจอีกทีนึง
เข้าใจ อืม
หลังเดียวกันนี่แหละพี่เชื่อไหมว่ารายการสองรายการไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกันผมเข้าใจ
มันจะไม่มีวันจบไงวันนี้จริงๆอ่ะผมก็ไม่คิดจะเป็นอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรก็คือที่เชิญพี่มาก็คือรายการนิวัฒน์ผมก็จริงใจก็คือเอาให้พี่ดูเลยผมไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งจากผมนะ
อืม อืม ครับ อืมอืม
ถ้าพี่โอเคตรงนี้ จะเพิ่มตรงไหนจะลดตรงไหนก็ให้จบในใบนี้มันก็จะได้สรุปเป็นตัวเลขได้
อืม ครับ ครับ ครับครับ
ไม่งั้นผู้บริหารก็อนุมัติไม่ได้
ก็คืออย่างนี้เอาผมขอทวนแล้วกันนะไอ้ตัวนี้เนี่ย
แล้วเขาไม่ได้ดูเขาจะสรุปได้ไง
ครับ
จริงๆแล้วก่อนที่จะมีตัวนี้เนี่ย
ฮะยังไม่ได้ไปดูตอนเปิดท่อเลย
พวกผมเองคณะกรรมการที่อาสาเข้ามาทำงานในหมู่บ้านสำรวจมาแล้วรอบนึง
ป่ายังเอาไม้หนุนเอาไว้เลย
แล้วนี่คือรอบที่สอง
เออ
จริง
ก็ไม่เป็นไรครับคือ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเป็นเนื้องานที่ มันน่าจะ ลงตัวและสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน
พี่โอเคไหม
อ่ะหนุน
อ่า
ถ้าพี่โอเคเนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน
อ่าครับ ครับได้อีกรอบหนึ่งครับ
อีกรอบก็คือใครมีเวลาแล้วแต่นะ
ถูกต้องฮะ
คือผมบอกเขาว่าพยายามที่จะ
ถ้าไม้
base on ตัวนี้
อ่า
คือตรงนี้มันเชิงบรรยายนิดนึงก็ไม่ได้ว่านะก็อ่านก็รู้เรื่องเพียงแต่ว่าในแง่ทำงานมันทำลำบาก
อ่าถูก ครับ
มันต้องเอาจากตรงนี้โยงจากตรงนี้เป็นผังเนี่ย
ครับ อืม อืม
อันนี้จุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4
แต่จริงๆแล้วในนี้คุณจะไปมองในอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะผมมีเอกสารแนบอยู่คุณก็สามารถจะลิงก์ข้อมูลจากการบรรยายของผมเนี่ยเข้ามาในเอกสารแนบได้
ก็นี่ไงฮะ ก็นี่ไงที่ผมกำลังบอกก็คือผมเอามาใส่แล้ว
ถูกไหมครับอ่า นั่นแหละนั่นแหละเพราะว่ามัน
ถ้าผมมันจะไปปรุงแต่งนะพี่จะไม่ได้ชุดนี้
cover อยู่แล้วไง อ่า
ผมก็ได้ชุดนี้เหมือนกันดูดิผมยังไม่ได้เซ็นอะไรเลย
ก็นี่แหละก็เลยคุยกับคุณเมื่อกี้ว่าเอ๊ะคุณ
ถ้าพี่โอเคก็ แต่ว่า
ประสานงานกันยังไงเพราะว่าไอ้ตั๊กเองเนี่ยเขาก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีลายเซ็นของตั๊กด้วย
แต่อย่างนี้นะครับ
อ่า
เดี๋ยวนิดนึงคือ
ครับ
คือ ตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาลงรายละเอียดก็แต่ที่ผมเอาเข้ามา balance เพราะว่าอีกฝ่ายไงฝ่ายตรวจสอบ
ครับ ครับครับ
นะครับแต่ว่าผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่ามันไม่ใช่เป็นการรื้อลอกใหม่ทั้งหมดหรอกหมายถึงว่ารื้อท่อนะลอกเนี่ยลอกอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
มันคงไม่เลวร้ายอะไรขนาดนั้นหรอกครับ
ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับถ้าเป็นอย่างนั้นผลลัพธ์มันจะไม่ใช่อย่างนี้
10 บาท
อืม
แต่ผมยอมรับว่าจุดต่อหรืออะไรมันคงมีปัญหามันมีแน่นอนเพราะมันหลายร้อย
มันมีซอยสาม
ซอยแยกก็เยอะ
ซอยสามเนี่ย
ซอยแยกซอยทับหนึ่งเนี่ย
ใช่
ทับหนึ่งสอง
เพียงแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันผม
ซอยแยก
รู้สึกว่าเหมือนกับว่าโอ้โหมัน ตลอดโครงการทุกจุดมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นต้องรื้อใหม่หมดแล้วมันไม่ใช่ถึงขนาดนั้นแน่นอน
คือไม่ได้ความหมายไม่ได้เป็นประเด็นว่าให้รื้อใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่าผมพยายามจะอิงกับตรงนี้
ครับ ครับครับ
เพราะอะไรเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ย
เราอิงอยู่แล้วครับ
ช่างนิวัฒน์เนี่ยคุยกันกับทางตั๊กและคุยกันกับพวกผม 4-5 คนณวันที่เดินตรวจเนี่ย
อืมอืมอืม
ในเรื่องของฝาบ่อเรื่องของอะไรเนี่ยเราตีว่าเป็น 100% ในการแก้ไข ความหมายคือ 100% เนี่ยฝาบ่อที่บอกว่ามันไม่มี บ่ารับนึกออกไหมครับแล้วมันค่อนข้างจะอันตรายในการที่ว่ารถจะไปเหยียบมั่งอะไรมั่งแล้วมันตกลงไปบ่ามันไม่เล็กอะคือบ่ามันพูดภาษาชาวบ้านเลยอะ
มันไม่มีเหล็ก
มันไม่มีเลยอะ
เอาไม้
คือมันใช้ไม่ได้เลย
ทั้งเล็กทั้งบาง
หนุนไว้อ่ะ
ทำงานแบบห่วยๆเลยอะใช้ภาษานี้เลยอะ
คือเอา
นะ
มาที่บ้าน
ปูนเปล่าๆไปแปะ
เหมือน
เออ
ไว้หมด
ที่คุณทำขอไปทีขอให้งานมันผ่านไปในส่วนตรงนี้แล้วคุณก็ไปกระโดดทำส่วนอื่นอะไรประมาณอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ยมันเลยใช้ไม่ได้
มัน ยายยกมือ
100% ในหมู่บ้านนี้
เดี๋ยวนิดนึง
<laughs> ไม่ใช่เขาไปดูแล้ววันนั้นน่ะ
นิดนึงผม
ปรึกษาบ้านยายใช่ไหมหนู
จะตรวจครับ
ครับ
บอกเขาเลย
ผมคิดว่าไม่
<laughs> เอาไม้หนุนไว้
เสียหาย 100% อย่างที่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูกันไม่เป็นไรผม
ครับ
เหรอ
คิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
อันนี้ผมเอา
ฟังแล้วมันดูน่ากลัวอะไรมันไม่ถึงขนาดนั้น
คุณฟังผมเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดว่าตรงนี้คือช่างเป็ดเนี่ยประเมินถูกไหมครับ
ครับ ครับครับ
ประเมินณวันนั้น 100% ถูกไหมจ๊ะ
ทางนิวัฒน์
ช่างนิวัฒน์ใช่ไหมเขาพูดอย่างนั้นใช่ไหม
คืออย่างนี้ครับอย่างนี้ฮะ
ในเมื่อเขายืนยันมาว่าตรงนั้นเนี่ยเขาเป็นช่างผู้ชำนาญการในการไปรับเหมาหลายๆที่มีประสบการณ์ถูกไหมครับเขาประเมินมาด้วยการเดินตรวจ
อ๋อ ครับ
100% เนี่ยแล้วเขาสรุปมาว่าฝาบ่อตรงนี้มันมีปัญหา 100%
คืออย่างนี้ฮะนี่วัดไม้อะ